สวัสดีค่ะ Nissan Big M ค่ะทุกท่าน รถกระบะยอดนิยมตลอดกาลนะคะ ฮิตตลอดการใช้งานนะคะทุกท่าน คันนี้เป็นรถยนต์ปี 40 ค่ะ ราคา 88,000 บาทนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดากระจกเป็นมือหมุนค่ะทุกท่าน พวงมาลัยก็ธรรมดาเช่นกันนะคะ รถเดิมค่ะสภาพพร้อมใช้ แอร์เย็นภาษีไม่ขาดค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ดีเซล 2,700 ซีซีนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะทุกท่าน รถจอดอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ขายราคา 88,000 บาทนะคะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจ Nissan Big M ไปใช้งานต่อกันนะคะ สามารถติดต่อเข้าไปได้เลยค่ะ ไปนัดดูรถทดลองขับกันก่อนนะคะ ทุกท่านเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจ หรือว่าต้องการข้อมูลเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถโทรคุยกันก่อนได้ค่ะทุกท่าน เบอร์โทรใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ